สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ หนูนะคะในนาม staff ตัวแทนของ staff นิเทศศาสตร์รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จะมาขอบคุณพี่ๆ staff นิเทศทุกคนนะคะ ทั้งที่ไปไปพากันเที่ยวเจ็ดนะคะ แล้วก็ทั้งที่ไม่ได้ไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆมากจริง ๆนะคะที่ที่ที่ไปอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ครอบครัวเราอบอุ่นเสมออยู่แล้วค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ไปนะคะ ครั้งนี้แบบสนุกมากจริงๆ มีงานหน้าค่ะ staff สี่สิบเอ็ด ชวนล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ยมนะคะ พี่ๆอย่าพลาดนะคะ งานยมปีหน้าเจอกันนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็พี่ๆอาจจะสงสัยว่าหนูมาทำอะไร หนูนะคะน้องพัช staff นิเทศศาสตร์รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จะมาขายเสื้อพี่ๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นไปแล้วพี่ๆหลายท่านคงจะเห็นจากรูปไปแล้วนะคะ ก็มีหลายคนที่แบบถามเข้ามากันเยอะมากว่าเสื้อสวยสีสวยอยากจับจองเป็นเจ้าของกัน อ่า วันนี้นะคะ เรามีมาให้พี่ได้รับชมกันนะคะ แบบเสื้อได้เห็นกันชัดๆ เพราะเห็นในรูปอาจจะเห็นไม่ชัด อ่ะต่อไปไปดูแบบเสื้อกันนะก็แต่ก่อนที่จะไปดูแบบเสื้อนะคะ นี่เลยค่ะ มีอะไรให้ดู ประวันพ่นน้ำค่ะ ให้ปล่อยมันผ่านไป วันนี้ก็บอกอยู่แล้วว่ามาขายเสื้อนะคะ ขายเสื้อ ไปดูแบบเสื้อข้างหน้ากันชัดๆ เต็มๆกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ แบบเสื้อของเราขาวๆอวบๆอึมๆอันๆเลยเนี่ยโอ้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ อืม เสื้อนะคะ นี่คำแรกคำแรก พา พาค่ะ อ่ะคำแรกนะคะคำแรก พา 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 ว่าอะไร อ่ะพากันเที่ยว นี่ข้างหน้านะคะ พากันเที่ยว เราไปดูแบบข้างหลังกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แบบข้างหลังจะเป็นเลขเจ็ดนะคะ พากันเที่ยวครั้งที่เจ็ดนี่เลยจะมีสตาฟสี่เอ็ดนะคะ รุ่นจัดนะคะ รุ่นจัดสวยมากสีสวยผ้าดีค่ะ เราสนนราคาไม่แพงนะคะ แค่เพียงตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ มาจับจองเสื้อกันได้นะคะ ลงชื่อด้านล่างเลยค่ะ คอมเมนต์ไว้ พี่คนนี้รุ่นนี้อยากได้เสื้อสักห้าตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่สะดวกจ่ายตังค์เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าไม่สะดวกมารับเองนะคะ ก็สามารถทิ้งที่อยู่ได้เลยค่ะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราจะจัดส่งเสื้อให้ถึงที่บ้านพี่เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
Hey yo, D J, Doctor Seven back in the lab. Do this one more time.
สโนไวท์ที่ว่าแสนสุดสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องคนแค่